กลับมาพบกับช่องพลายเบนนะคะเนาะวันนี้ พลายเบนนะคะมา วันนี้น้องกระถินนะคะ มาเยี่ยมต๊อกแต๊กนะคะเนาะมาเยี่ยมน้องสาวนะคะเนาะนั่งลงนะคะเนาะ เก่งมากนะคะลูก action นะคะกระถินเนาะกระถินนะคะ มาดูน้องต๊อกแต๊กนะคะเนาะน้องต๊อกแต๊กนะคะ เข้าโรงเรียนนะคะเนาะ
คือว่าเรียนที่ผ่านมาก็คือเก็บไว้ข้างหลัง
มาดูกันนะคะทำอะไรกันนะคะเนาะทั้งสามเชือกเลยนะคะเนาะ อันนี้หลังโรงเรียนใช่ไหมคะนี่นะคะเนาะ
ล่าสุดจำได้เลยนะคะล่าสุด อันแรกๆคือลืมไปหมดแล้ว
ทั้งสามเชือกนะคะเนาะน่ารักน่าชังมากเลยนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ดูกันนะคะเนาะ ค่ะวันนี้ก็มาเยี่ยมนะคะเนาะน้องกระถินมาเยี่ยมน้องต๊อกแต๊กนะคะเนาะน้องต๊อกแต๊กฝึกมานะคะเนาะฝึกไม่กี่วันนะคะ ก็เก่งมากเลยนะคะเนาะ ยกขาได้นะคะเนาะมาแล้วนะคะเนาะ นี่นะคะ
ช้างตัวเดียวมีลูกช้างสองเชือกมีลูกหนึ่งตัว
ออกมาหน้ากล้องเลยนะคะแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ โอ้ตัวไหนคำรามนะคะเนาะวันดีนะคะเนาะ วันดีนะคะ
แต่ตาจะมาป้อน
โอ้
จัดไป
จะป้อนผลไม้นะคะ
นี่นะนี่นะตัวข้างล่างนี่นะอีกอย่าง
หิวนะคะ ถ้าพูดได้ว่าเพราะว่า เขาจะบอกว่าน้องตัดให้พี่กินด้วยนะคะเนาะ น้องตัดให้พี่แต๊กกินด้วยนะคะเนาะ โอ้แย่งกันนะคะเนาะ โอ้หมดแล้วกลวยหมดแล้วจะเอาอีกนะคะเนาะเอาอีกนะคะ
ขอป้อนอีกได้ไหม
โอ้ยรู้สึกว่าจะติดมากเลยนะคะเนาะ น้องแต๊กก็จะติดกันนะคะสายโยกนะคะ ไม่ต้องมีเพลงนะคะเนาะแม่แม่ FC ค่ะไม่ต้องมีเสียงดนตรีนะคะ เพราะว่าสายโยกนะคะเนาะเด็กๆของเราสายโยกทั้งนั้นเลยนะคะเนาะ
โอ้ดูค่ะ
โอ้เหมือนกับว่าถ้าเราจะมาป้อนผลไม้อย่างนี้นะคะเนาะความเคยชินของน้องคือจะโยกเต้นรอเลยนะคะเนาะ โยกเต้นรอเลยนะคะ ทั้งสามเชือกนะคะเนาะ
ตัวอ้วนๆตันๆของเพื่อนเลย
อยากจะทานอีกนะคะเนาะ
ตัวตันของเขาเลย กระถินนะคะพี่กระถิน นะคะพี่วันนี้เขาก็คุ้นเคยกันแหละนะคะก็เคย กระถินก็มาที่นี่
กินนะคะเนาะ
ก็สนิทกันแหละ
กินกันเนาะ
ได้มาแล้วคนละ ก้านเลยก้านมะพร้าว เราแต๊กจะไปกินนมเขาหรอ นมพี่กระถินหรอ ชอบแย่งจากปากเขา
ตัวเอาตัวนี้ นี่นะคะเนาะ <laughs> ความน่ารักของทั้งสามเชือกเลยนะคะเนาะ นี่นะคะ วันนี้ช่องของเราพาแม่แม่ FC นะคะ เข้ามาดูความน่ารักนะคะเนาะของทั้งสามเชือกนะคะเนาะของเด็กๆนะคะเนาะ เด็กๆนะคะ ทั้งสามเชือกนะคะเนาะ มาให้ทุกๆท่านได้เห็นนะคะเนาะ ความน่ารักในแต่ละแบบนะคะเนาะ นี่นะคะเอ้าดูตัวเล็กนะคะเนาะโอ้ตัวเล็กก็กินก้านมะพร้าวเป็นเหมือนกันนะคะเนาะ โอ้กระถินว่ายังไงลูกกระถินได้อะไรมานะคะเนาะ เอายอดอ้อยนะคะเนาะพอน้องเป็นเด็กนะคะเนาะชอบยอดมากที่สุดเลยนะคะเนาะ น้องทานยอดอ้อยนะคะเนาะ เก่งมากเลยนะคะ วันนี้พาแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ มาดูความน่ารักของทั้งสามเชือกนะคะเนาะ ค่ะ
มีการเอาเฝ้าเรียนนี้แล้ว
กลัวนะคะ กลัวพี่แย่งนะคะเนาะ กลัวพี่แย่งนะคะเนาะ
มีการเอาข้าวเล่นนี้
กลัวพี่แย่งนะคะ
วงเขาแย่งนะครับต๊อกแต๊ก
ห่วงกินนะคะเนาะห่วงกินเนาะ
ขโมยก้านมะพร้าวไปเลย
ห่วงกินนะคะเนาะ
เงียบเลย
กระถินหันหน้ามาทางนี้เร็วลูกเร็ว หันหน้ามาทางนี้ เก่งมากเลยนะคะเนาะ หันหน้ามาฝั่งนี้นะคะเนาะ เก่งมากนะคะเนาะได้กินยอดอ้อยเนาะ โอ้เก่งมากนะคะเนาะนี่นะคะ เก่งมากลูกเก่งมากเนาะจะโยนทิ้งหรือจะโยนลงคะอ๋อโยนลงนะคะเนาะว่าแต่จะโยนทิ้งนะคะเนาะ เก่งมากเลยนะคะ ว่าแต่จะโยนไปข้างหลังนะคะเนาะ ถ้าไปข้างหลังนี้พ่อควานของเราเรียบร้อยเลยนะลูกนะไม่มีใครตัดหญ้านะคะเนาะ
Action ซื้อๆหน่อย
เก่งมากลูกเก่งมากนะคะเนาะ เก่งมากนะคะ น้องเติมไวตามิลนะคะเนาะเติมนมเสร็จแล้วก็มาโชว์พลังนะคะเนาะ
โอ้ยายโก้ ด้วยไหมยายโก้
มาโชว์พลังได้เลยนะคะเนาะ โอ้เสียงคำรามนะคะ
เสียใจนะนี่ก็ไม่ติดนะ
ตัวเล็กๆนะคะเนาะแต่เสียงดังมากเลยนะคะ
ร้องได้ก็ไม่ติดนะจ๊ะต๊อกแตก
โอ้น้องมีพลังมากเลยนะคะเนาะ
ชอบผู้ชายไม่ชอบผู้หญิง
เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ เสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะเนาะเสียงดังฟังชัดมากเลยนะคะ สงสัยจะหิวนมพี่กฐินหรือเปล่าลูก อย่าเพิ่งสงสัยจะหิวนมกฐินนะคะเนาะ น้องกฐินยังไม่มีอะไรเลยนะคะเนาะยังไม่มีอะไรเลยต๊อกแต๊กบอกว่าไปสำรวจดูก่อนนะคะเนาะ เผื่อจะมี น้ำนมนะคะเนาะเอาสำรวจอีกแล้วนะคะเนาะ กฐินบอกว่าพี่ยังไม่มีอะไรเลย ยังไม่มีอะไรเลยแต๊กเอ้ย พี่ก็ยังเสริมนมนะคะเนาะเมื่อกี้ก็ทานนมมานะคะ เมื่อกี้นะคะเนาะ ยังกินนมมาเช่นกันนะคะ
ยังสูตรทนายนั่นลืมนะไอ้
กลืนคลังไง
ทนายวันดี
ก็ขอฝากแม่แม่ FC นะคะ ที่ติดตามช่องพลายเบน Channel นะคะ ขอให้ท่านช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ของเราไปเรื่อยๆนะคะเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราจะจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ๆทุกท่านเราติดตามนะคะว่าในคลิปหน้านะคะ เราจะพาทุกๆท่านไปที่ไหนกันนะคะเนาะ เดี๋ยวให้กฐินปิดคลิปนี้นะคะ ด้วยการ ทำยังไงลูกสวัสดีไหมหรือทำยังไง เอาที่สบายใจนะคะเนาะ ยกนะคะเนาะเดี๋ยวน้องจะยกลาไปในคลิปนี้นะคะเนาะได้ไหมลูกไหนทำยังไง สวัสดีไหมสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีก่อนเร็วนะคะเนาะเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาทุกท่านไปที่ไหนกันนะคะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยามตัวได้